ประสบการณ์การซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม Hermes ที่ทำให้เครียดสามใบเนี้ยมันเป็นสามใบที่เราซื้อในร้านเนี้ยช่วงที่เราอยากได้
เครียดและช็อก
Picotin เป็นช่วงที่กระแสมันฮิตมาก
โอ้โหฮิตมาก
แต่ว่าร้านเนี้ยค่อนข้างดัง
แล้วตอนนั้นเราซื้อมาก็ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน มันไม่ตรงปกเลย
เยิน
เยินไม่พอกลิ่นสบู่อะกลิ่นแฟบอะเหมือนเอาไปสปา
พอดีลูกน้องปรับแสงภาพทำให้สีกระเป๋าเพี้ยน
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็น
อืม
excuse ที่แย่ที่สุด
เราไม่โง่อะ
เราเออคือเรารู้สึกว่าเราอย่าอย่าทำอย่าทำแบบนี้กับเราอะไรเงี้ยฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> ต้องใช้คำนี้ตรงๆ เออ ฮัลโหล
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
story time เอามาเล่าเป็นประสบการณ์ละกัน วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวกระเป๋าหรืออะไรให้ทุกคนดูนะคะ
อืม
แต่ว่าที่เอามาตั้งเนี่ย เพราะว่าเป็นสามใบต้นเหตุตามชื่อคลิปเลย
อืม
ก็คือประสบการณ์การซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม
อืม
Hermes ที่ทำให้
เครียดและช็อกไป
เครียดแล้วก็ช็อก
ช่วงหนึ่ง
คือมันก็ไม่ได้ถึงกับช็อกมาก แต่ก็รู้สึกว่า
เออแต่แม่ช็อกนะ เพราะแม่เป็นคนจ่ายตังค์ เฮ้ย ช็อกจริงๆ แม่นี่นะบอกเลยนะว่านอนไม่หลับไปหลายวันหลายวัน
<laughs> ก็ ก็เป็นประสบการณ์ไม่ดีละกันเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กัน
เออ เออ
แล้วก็
ระวัง
awareness ให้ทุกคนได้ระวังเวลาซื้อกระเป๋าในออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าเออเราควรที่จะต้องศึกษากันดีๆ หรือว่า
หาร้านที่มั่นใจ
หาร้านที่เรามั่นใจที่เราไว้ใจได้ หรือว่าเราต้องแบบว่าต้องดูให้ดีๆก่อนที่จะซื้อก็เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังกันนะคะว่าที่ช็อกแล้วที่เรารู้สึกเครียดเนี่ยมันคืออะไร
อืม อืม เครียด อืม
อย่าลืมกดไลค์กด
ไป
subscribe ค่ะโอเคค่ะทุกคนเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าสามใบเนี้ยมันเป็นสามใบที่เราซื้อในร้านเนี้ยจริงๆร้านเนี้ยเราไม่ได้ต้องการจะ
ค่ะ
blame เขาหรือว่าไม่ได้ต้องการออกมาแฉหรือออกมาอะไรเลยนะใช่เราจะไม่บอกนะคะว่าเราซื้อจากที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะมาเล่าว่าเออมันเป็นประสบการณ์ที่เราสองคนไม่เคยเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราเกือบแล้วเราเกือบละอีกนิดนึงเราเกือบเป็นเหยื่อละ
และไม่บอกนะคะ ไม่บอกว่าชื่อร้านอะไร อืม พอมาเจอปุ๊บ โอ้โหแย่ เออใช่ใช่
แต่ว่าโชคดีของเราก็อาจจะแบบเดชะบุญก็ยังทำให้เราได้ได้กระเป๋าได้ของมาอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นช่วงที่เราอยากได้
อืม ได้ของกลับมาอืม
Picotin เป็นช่วงที่กระแสมันฮิตมากมันหายากมากไม่ว่าร้านแบรนด์เนมร้านไหนก็แทบจะไม่ค่อยมีของให้เราเลยคือเราไปดูร้านที่เราซื้อประจำหรือร้านที่เราเคยแนะนำประจำที่เราเคย
โอ้โหฮิตมากหายาก อืม ไม่มี
ที่เราเคยพูดอยู่ในทุกๆคลิปอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นคือไม่มีเลยแล้วก็หาแทบไม่ได้จนกระทั่งมันมีร้านนี้แหละที่เขามีของคือน้องชามเนี่ยแหละรู้ว่าเราอยากได้แล้วมีอ่ะเขาก็เหมือนแบบว่าไปให้การบ้านน้องชามไว้ว่าแบบเออถ้ามีก็ให้หาให้ซึ่งที่ผ่านมาก็คือซื้อสองใบนี้ก่อนก็คือสีเทากับสีเขียวนี้
อืม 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 หาหาให้หาให้ เออ เออ ก็ราบรื่นดี
ซึ่งอีกอันนึงอ่ะพี่ก็แต่อีกอันนึงอ่ะเราซื้อจากในช็อปก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่า อืม
แต่ว่าสองใบเนี้ยก็ซื้อมาจากร้านเดียวกันเนี่ยแหละแต่ก็ราบรื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรคือน้องชามก็เป็นคนจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างก็มาสั่งราบรื่นดีมากก็ผ่านไปสักพักหนึ่งซึ่งเราไม่รู้จักเลยนะว่าเจ้าของร้านเป็นใครหรือว่าเขามาจากที่ไหนหรือเป็นอะไรแต่ว่าร้านเนี้ยค่อนข้างดัง
อืม เออราบรื่นดีมากเออ ใช่ใช่ เออ แล้วก็มีคนติดตามน่ะหลายพันหลายพันเออ
เนาะ มีคนติดตามหลายหลายหมื่นหลายหมื่น
หลายหมื่น เออใช่หลายหมื่น หลายหมื่นด้วย
หลายหมื่นเกือบแสนได้มั้งก็แล้วก็เป็นที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วก็พูดจักกันดีว่าเออมาจากร้านนี้หรือว่าเพื่อนเราบางคนก็ซื้อจากร้านนี้คือเขาก็ค่อนข้างมีเครดิตพอสมควรเอางี้ดีกว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเราโอเคกับร้านนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แต่เราไม่รู้เลยนะว่าเขาเป็นใครหรืออะไรแต่ว่าเราแค่เรามองเครดิตว่าเออคนซื้อเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไปถามคนนู้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ยแล้วคนที่
เออเออ พูดถึงพูดถึงในสังคมอืม ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่ อืม เออ สมาชิกเยอะอืม
follow ก็เพื่อนเราหลายๆคนเพื่อนลูกก็เกือบทุกคนอะไรเงี้ยก็
เยอะเลยนะเพื่อนลูกหลายคนเพื่อนเพื่อนแม่ด้วย
ก็อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าโอเคก็เป็นร้านนี้ก็ไม่ได้อะไรก็โอเคจัดไปจนกระทั่งมีอยากได้อีกใบหนึ่ง
ซื้อ อยากได้อีกใบหนึ่งเอาแบบประเภทแบบสีสดๆแล้วก็บอกน้องชามไปหาอันไหนก็ได้ลูกที่มันสีสดๆเลยนะหามาให้ป้าอีกใบหนึ่งเขาก็เข้าไปดูในร้านเนี้ยบอกว่า
เออ สีฟ้าปะ
โอ้ยป้าเนี่ยมันมีใบใหม่มาใช่ like new เลย like new แล้วไอ้ความที่สีในรูปเนี่ยมันสวยมากมันสีแบบคล้ายๆ blue electric อ่ะโอ้ยมันสวยมากเลยนะคะแล้วมันมันเข้มไอ้ความที่ตอนนั้นน่ะพี่โกแตงมันหายากไงแล้วก็เออเอาลูกดีดีเหมือนกันเอาเอาเอาแล้วตอนนั้นเราซื้อมาก็ประมาณ
เอา
แปดหมื่นห้าพัน โอ้ยลูก แปดหมื่นห้าพัน เหรอเออเดี๋ยวคำนวณซิเพราะว่าราคาถ้ามันราคาเต็มเนี่ยก็ประมาณแสนต้นๆเออเออโอเคน่ะมันก็คงจะแบบโดนหักไปแค่นิดๆหน่อยๆมันก็คงใหม่มากอะเนาะเอาละกันแล้วสีมันสวยจริงๆเสร็จปุ๊บโอนตังค์เพราะว่าแม่จะเป็นอะไรที่แบบมีความรู้สึกว่าเราเอาของเข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราก็ต้องทำให้เขาไว้ใจเราด้วยน้องน้องชางก็บอกป้าคะเดี๋ยวโอนตังไปเลยนะคะให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งของมาให้ป้าเราก็บอกโอเคได้ก็โอนไปให้เขาเลย
อืม
แปดหมื่นห้าพัน พอโอนไปเสร็จปุ๊บของมาส่งโหนี่ใจหายไปอยู่ที่ตะตุ่มมันไม่ตรงปกเลย
คือคนละสีเลย
มัน มันกลายเป็นสีบลูยีนสีบลูยีน
แต่สภาพคือเหี่ยวมากเยิน
แล้วสภาพคือ เยินไม่พอกลิ่นสบู่อะกลิ่นแฟบอะเหมือนเอาไปสปาหึงมาก
เอาเออว่าเอาไปทำสปามา
คือเอาไปสปามาแล้วพอเอาไปสปายังไม่พอข้างในเนี่ยนะคือมันเหมือนมันช้ำๆแล้วหูนี่คือเหี่ยวมัน
เหี่ยวสภาพคือมันไม่ตั้งอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ตั้งแบบเนี้ย
มันไม่ตั้งแบบเนี้ย
ก็ส่งไปหาน้องชามกระเป๋ามันไม่ตรงปกเลยนะลูกถ้าเป็นแบบว่าใช้ไปครั้งเดียว
ไม่เชื่อ
แล้วเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยเครียดเลยเนาะ
ด้วยด้วยเอางี้ดีกว่าด้วยประสบการณ์การที่เราซื้อกระเป๋ามาแล้วเรารู้ว่าอะไรที่มันใหม่อะไรที่ไม่ใหม่เราค่อนข้างที่จะ
อืม เออ อืม แม่นอะแม่นแม่นอืม
แม่นเรื่องนี้ด้วยแล้วก็อย่างมีมีซื้อกระเป๋า Hermes มาเป็นสามสิบสี่สิบ
อืม
ปีคือเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าอันไหนใหม่อันไหนไม่ใหม่ถูกไหมต่อให้เราเอาไปให้ใครดูทุกคนน่าจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอันเนี้ยไม่ใช่
อืม ใช่
like new แน่นอนอันนี้คือน่าจะต้องเป็นแบบ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ use ไปแล้วอ่ะคือก็เลยรู้สึกว่าเออโดนไปละหนึ่งดอกก็เคบอกมีว่าใจเย็นๆก่อนบอกชามว่าชามจัดการหน่อยว่าเนี่ยมันไม่ตรงปกเลย
เออ อืม อืม
ทางร้านเขาก็ส่งกลับมาบอกน้องว่ามันอาจจะเป็น lighting
อืม
ในรูปใน Instagram ที่แบบทำให้สีมันผิดเพี้ยนซึ่งเราอ่ะเรารู้สึกว่าไม่ใช่อันเนี้ยคุณหลอกเราไม่ได้
เออ ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปเทียบ
ถ่ายเขาบอกว่าเขาบอกเราบอกว่าน่าจะเป็นฉากที่ถ่ายแล้วก็แสงพอดีลูกน้องปรับแสงภาพทำให้สีกระเป๋าเพี้ยนซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเป็น
อืม อืม อืม
excuse ที่แย่ที่สุดที่เราเคยเราเคยได้รับมา
อืมอืม เราไม่โง่อะ
เราเออคือเรารู้สึกว่าเราอย่าอย่าทำอย่าทำแบบนี้กับเราอย่างเงี้ยแต่โอเคเราเข้าใจได้เพราะเขาไม่รู้ว่านี่คือเราเขาอาจจะมีเจตนาในการที่จะพูดอย่างนี้กับลูกค้าคนอื่นหรือเปล่าเราไม่รู้
<laughs> ต้องใช้คำนี้ตรงๆ เออ เออ เออแล้วคนอื่นอาจจะเชื่อเออ
ซึ่งอันเนี้ย เออซึ่งแต่อันนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้จริงใจกับลูกค้าคือน้องน้องไม่เชื่อแล้วซึ่งน้อง
ลูกค้า
defend สุดๆว่าไม่น่าใช่นะคะหรืออะไรเงี้ยแล้วจนสุดท้ายเรื่องมันก็เงียบเขาเงียบไปโดยที่กระเป๋าใบนี้อยู่กับเราซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราไม่โอเคละ
อืม เออ เออไม่ตรงปกเออ
ชามก็กระวนกระวายใจว้าวุ่นแหละว่ามันไม่ตรงปกหนึ่งสองคือคุณให้
อืม
excuse แบบนี้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคสามสภาพกระเป๋าคือมันไม่ได้ตรงกับที่คุณพูด
แย่ อืม
ไม่ได้ตรงกับคุณที่อธิบายก็คือเอาง่ายๆว่าตอนนี้คุณเริ่มจะหลอกลวงผู้บริโภคละคุณเป็นมิชชี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะร้านนี้คือใครวะเราต้องเริ่มหาแล้วว่าเขาคือใครเพื่อที่ว่าเราจะได้คุยกับเขาว่าเราไม่ต้องการใบนี้นะเราอยากได้กระเป๋าที่ใหม่ให้เราเพิ่มเงินก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่เราต้องการของใหม่แล้วก็ไม่ใช่ที่คุณบอกว่า
อืม
like new เพราะอันเนี้ยคือไม่
อืม
like new สองคือสีมันไม่ได้ตรงกับสีที่เราอยากได้
อืมตอนแรกเนี่ยเขาทวงนะมีมีจะเอาเหรอเป็นยูสนี่มันสวยลูกสีมันสวยมาก
ใช่ ใช่เพราะว่าเพราะว่าสองใบเนี้ย new ทั้งสองใบเออ
เออมันสวยมากลูกในรูปนี่คือสวยมากและตั้งสวยมากในรูปเลยนะ
เออในรูปนะแต่ในก็แต่แต่ในชีวิตจริงที่มันมาทุกคนคือแทบจะคือแทบจะแบบมันแบบ
บอกมันสวยมาก เหี่ยวมาก โอ้ตายละเออ
มันอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วชามก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเริ่มรู้สึกว่าโทรมาว่าป้าหนูว่าป้าต้องออกตัวแล้วว่าต้องออกตัวแล้วแหละว่าป้าเป็นคนซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอาจจะได้ไม่คือน้องก็ไม่รู้ว่าเขาจะกล้าหรือไม่กล้านะแต่น้องเขาก็รู้สึกว่าอย่างน้อยให้เป็นผู้ใหญ่เอออย่างน้อยให้เป็นผู้ใหญ่
ไม่ดีละ เออ เปิดตัวละ เออ อืม ป้าก็น่าจะมีชื่อ
ในสังคมมีเครดิตที่คนรู้จักอย่างน้อยร้านเนี้ยต้องรู้แน่ๆว่าป้าคือใครน้องเขาก็เลยบอกว่าขออนุญาตบอกชื่อป้าไปก็เลยบอกว่าโอเคกระเป๋าใบนี้เป็นของแม่อุนะคะอะไรเงี้ยตอนแรกร้านก็ทำเหมือนจะไม่เชื่อ
ในสังคมที่คนรู้จักมีเครดิตนะตามร้านต่างๆ เออ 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 เออใช่
แบบเหมือนแบบว่าเหมือนน้อง
เขาก็โทรมาเขาโทรมาหาแม่เลย
น้อง ตอนแรกเหมือนทำท่าว่าน้องอะแอบอ้างแต่น้องอะให้เบอร์มีอะไว้กับเขาว่าแบบช่วยรบกวนติดต่อกับแม่อูโดยตรงเลยแล้วกันนะคะพอดีเนี่ยหนูเป็นหลานตึ๊ดๆๆๆอะไรก็ว่าไปเสร็จสักพักหนึ่งเขาก็ติดต่อมา
เออ ให้เบอร์มือถือป้าไปเลยอืม อืม หาแม่
หามีตอนแรกเขาก็แบบว่าพูดเร็วๆอ่ะแบบพูดเร็วมากเพราะว่าเราจำได้ว่าแบบมีเปิด
อืมพูดเร็วๆมากจนแม่งง
speaker เราก็งงๆคือเขาพูดเร็วมากแล้วก็แบบนู่นนี่เขาก็ถามว่าน้องเราเป็นใคร
ๆอืมอืม สรุปแล้วนี่มันเป็นของแม่อู้หรือของน้องชามแต่น้องชามเป็นคนสั่งนะคะแต่เป็นของแม่อู้เหรอคะ
เออ ก็คือมีความ
ไม่เชื่อเหมือนไม่ค่อยเชื่อ
trick มีความ tricky นิดนิดมีความ tricky นิดนิดว่าแบบว่าสรุปของน้องชามหรือเปล่าคือแบบว่าน้องชามมาเอามีมาอ้างหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
เออ เออ มาเอาแม่เออแม่อู้ไปอ้าง
มีก็เลยพูดว่าไม่คือแม่เป็นคนที่ทำอะไรแบบนี้ไม่เป็นก็เลยให้หลานทำเพราะปกติก็จะเป็นเราซื้อมีเขาก็จะติดต่อกับร้านประจำเขาที่เขาคุยเป็นประจำอยู่แล้วมีเขาจะเป็นคนไม่ค่อยติดต่อกับร้านอะไรใหม่ๆเองอะไรอย่างเงี้ยมีเขาก็พูดเลยว่าของเขาแล้วมันคือของเขาจริงๆอะแค่ว่าวานน้องซื้อให้
อืม เออใช่ใช่ อืม อืม
จนสุดท้ายเขาก็โอเคค่ะโอเคค่ะของแม่ฮูใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวยังไง
โอ้เดี๋ยวยังไงคืนให้แม่อู้แน่นอนค่ะ
ต้องคืนให้แน่นอนค่ะแม่ไม่ต้องห่วงนะคะไว้ใจหนูได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ตอนนี้หนูยุ่งมากเลยค่ะ
อืมอืม
ก็คือแบบว่าตอนนี้อยู่โรงพยาบาลก็คืออ้าง
ไม่สบายอะไรไม่รู้แหละเออ
excuse อะไรก็ไม่รู้พาแม่ไปหาหมอพาอะไรก็ไม่รู้คือแบบเยอะวนเวอร์มากก็ก็
อืมหายไปเลยหนึ่งอาทิตย์หนูรับประกันนะคะว่าเดี๋ยวหนูจะหามาเปลี่ยนให้แม่อุ๊เขาพูดคำนี้
ก็คงภายในห้าวันโอเคคิดในทางที่ดีในอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นั้นเขาก็อาจกำลังจะไปหาของมาเปลี่ยนให้แม่ก็ได้ใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าก็คือกระเป๋าใบเนี้ยมันก็ยังอยู่กับเราซึ่งมีอ่ะพูดว่ามีไม่เอามีอยากส่งคืนคือส่งคืนอ่ะคือเพื่อที่ว่าจะได้คุณจะได้แบบหาของใหม่มาให้เราอ่ะแต่เขาก็บอกได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้คนไปรับแมสเดี๋ยวให้แมสมารับก็คือแบบทำให้มันดูวุ่นวายทำให้มันดูยุ่งยุ่งมีก็งงง
เออ เออ อืม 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 เออ แล้วก็หายไปเลยหนึ่งอาทิตย์หายไปเลยหนึ่งอาทิตย์
เออแล้วก็ แล้วก็ไม่เอามาเอากระเป๋าสักที
ยังไม่เอาเออกระเป๋าก็คาอยู่อย่างงี้แล้วพอเสร็จปุ๊บแม่ก็โทรจี้เลยจี้จี้จี้ตลอดเลยบอกว่าไหนลูกบอกว่าลูกจะมาเอากระเป๋านะคะทำไมเห็นมาเอาเลยเอางี้นะคะแม่มีเงื่อนไขไม่ต้องคืนเงินแม่แต่หาใบสีสดๆมาให้แม่จะเป็นสีแดงหรือสีอะไรก็ได้เอามาให้แม่เขาก็ส่งรูปมาเลยมีสีแดงมีสีเหลืองที่เขาส่งมาให้แม่นะคะอะไรก็ได้ที่อยู่ในมือลูกอะเอามาให้แม่เลยเขาก็แต่เอาของใหม่แล้วเดี๋ยวเพิ่มตังค์ให้ได้ค่ะได้ค่ะแม่รับรองเลยค่ะได้ได้ได้แม่ก็บอกว่าแต่เนี่ยมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะยังไม่เห็นเออ
ของใหม่ ก็คือเริ่มมีน้ำโหแล้วแหละ
เออเป็นอาทิตย์แล้วนะคะว่ายังไม่เห็นว่าได้หรือไม่ได้เห็นส่งแต่รูปมา
แล้ว แล้วก็ภายในอาทิตย์นั้นมันเริ่มมีข่าวแว่วๆว่าเริ่มมีข่าวแว่วคือเพื่อนเราเริ่มส่งมาเราไปบ่นกับเพื่อนเราว่าแบบเออเนี่ยเราคือซื้อร้านนี้นี่นี่เพื่อนเราก็แบบเฮ้ยมึงร้านนี้มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วมันก็เริ่มมีข่าวคนเริ่มมาโพสต์ตามหาเจ้าของตามหากระเป๋าเพราะว่าบางคนโอนตังไปแล้วยังไม่ได้ของหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือฝากขายแล้วก็ยังไม่ได้เงินก็คือมันเริ่มมีข่าวเริ่มมีข่าวเราก็มีก็เริ่มเครียดเราก็เริ่มเครียดคือยอดเรามันไม่ได้เยอะ
อืม เออใช่ เขา อืม อืม เริ่มมีข่าวแล้วนะ อืม หรือฝากขาย ก็ไม่ได้เงินเครียดเลย ตายละตายละ อืม ไม่ได้เยอะมากแต่มันก็เครียดอะเงินอะ
คือมันไม่ได้เยอะแต่มันก็เครียดเพราะมันก็คือเงินเรากับหมีก็เริ่มแบบเอ๊ะแต่ก็คิดในใจว่าไม่หรอกมั้งไม่หรอกไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเขาก็คงหามาให้เพราะคิดว่าเขาคงไม่กล้ากับหมีอะไรเงี้ยก็คือคิดในทางที่ดีสรุปแล้วนางก็มานางก็กลับมาจริงๆภายในเจ็ดวันมั้ง
อืม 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 อืมอืมอืม เออ เจ็ดวันก็ส่งก็ทำให้ใจหายอีกนะแม่คะหายแม่ได้แล้วนะคะเป็นสีเหลืองโอเคไหมเขาก็ส่งรูปใบนี้มาให้บอกแม่ก็บอกว่าโอเคเอาเลยค่ะลูกถ้ายังไงเดี๋ยวส่งมาให้แม่เลยแล้วถ้ามาถึงมือแม่เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวแม่จะโอนที่เหลือไปให้คือใบนี้ก็คือแสนต้นๆอ่ะแล้วแม่ก็โอนไปอีกประมาณ สามสี่ หมื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวหนูจะมาส่งให้แม่ประมาณหกโมงเย็นโอเคจ้าลูกหกโมงเย็นเลยนะโอเคก็เราก็รอไปสิหกโมงเย็นอ่ะทุ่มหนึ่งละสองทุ่มกันละ
โทรแม่ก็โทร
แม่ก็โทรอีกอ้าวไหนลูกบอกว่าเออจะจะส่งมาให้แม่ไงเนี่ยคนของแม่ก็รออยู่นะเนี่ยพนักงานที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีใครกล้านอนเลยเพราะว่าก็รอที่ลูกจะมาส่งของอ๋อได้ค่ะเนี่ยแต่ตอนเนี้ยฝนมันตกอะฝนมันก็ดันตกอีกนะเขาก็เลยอ้างว่าฝนตกไม่เป็นไรยังไงคืนนี้แม่ก็จะรอแล้วลูกจะมาส่งให้แม่ได้กี่โมงแน่ๆเลยนะคะแม่สามทุ่มเดี๋ยวหนูจะมาส่งให้แม่สามทุ่มแม่ก็เอาแล้วไหว้พระเลย
บอกอยู่โรงพยาบาล
ขอให้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีขอให้แบบว่ากระเป๋าเนี่ยเขาเอามาเปลี่ยนให้เราให้ได้นี่ไหว้พระจริงๆเลยนะเพราะเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากโดนหลอกและอีกอย่างหนึ่งคือเงินมันก็คือเงินนะเราก็เสียดายอ่ะ
ไม่ได้ด้วยดี เพราะตเพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาคือใครแล้วก็ไม่อยากเสียความรู้สึกด้วยหนึ่งสองก็คือเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากตกเป็นเหยื่อแล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นอะไรใหญ่โตอะไรเงี้ยแล้วพอยอดมันก็ไม่ได้เยอะเอออยากให้มันจบๆไปอะไรเงี้ย
เออแล้วเราก็ยิ่ง เออใช่ เออ อืม เออแต่ไอ้เรื่องข่าวเขาเนี่ยมันประดังเข้ามาไงมันเลยยิ่งมีความเครียดหน้านี้นี่หุบมากเลยนะแม่นี่หน้าหุบเลยแล้วใจอ่ะ
ไอชามก็เครียดเพราะชามก็เป็นตัวกลางที่ไปซื้อของให้เราอะไรเงี้ย
เออ ใช่ ก็เลยบอกน้องชาบอกไม่ต้องเครียดลูกถ้ามันจะโดนจริงๆแล้วเขาแบบเบี้ยวจริงๆก็ไม่เป็นไรก็เอาใบนี้แหละก็ใช้ไปทั้งเหี่ยวๆอย่างเงี้ยแหละไม่เป็นไรป้าโอเคเพราะป้าก็ไม่ได้โทษหนูเลยเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าลูกอ่ะมีความตั้งใจดีและเป็นความตั้งใจจริงอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ยไหว้พระเลยนะขอให้แบบสามทุ่มมานะสามทุ่มมาพอสักพักหนึ่งนะสามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่งอ่ะประมาณสามทุ่มครึ่ง
ไม่เป็นไร สามทุ่ม กว่ากว่าสามทุ่มครึ่ง ก็ได้ใบนี้มาก็โอเคก็ตรวจสภาพทุกอย่างเรียบร้อยก็ไม่ได้มีอะไรโอเคมีก็รู้สึกว่าโอเคจบจนกระทั่งผ่านไปประมาณ
เออ เออ
สามสี่ วันมั้ง
<laughs>
เท่านั้นแหละ
โอ้โห
โห คือมันเป็นกระแสขึ้น Twitter หนึ่ง สอง อยู่ใน Facebook แล้วเพื่อนเราเริ่มออกมาแท็กรูปเริ่มออกมาตามหาเขาเริ่มออกมาเลยคือเยอะมากทุกคนก็คือ
อืม <laughs> เออ และแม่ก็รู้กันตรงนั้นด้วยว่าคือคนนี้อืม
ใช่ คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มารู้ว่าโอเคนี่คือนี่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 นะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้คิดที่จะออกมาพูดหรืออะไรเลยใช่เราก็เงียบเลยแล้วเพราะว่าเราเราได้ของเรามาหมดแล้วแล้วก็ถามว่าที่เราออกมาพูดในวันนี้คือมาเล่าเพื่อให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรให้มาเป็นอุทาหรณ์เวลาซื้อของอะไรเงี้ยเพราะสมัยเนี้ยเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะไว้ใจได้ทุกร้านหรืออะไรอย่างงี้เนาะ
อืม ประจานหรืออะไรทั้งนั้นเพราะเราถือว่าเราได้แล้ว อืม อืม อุทาหรณ์ ว่าจะซื้ออะไร อืม คิดดีๆคิดเยอะๆ
คิดดีๆก่อนซื้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าใบนี้มีความเอ๊ะหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ซึ่งเราก็บอกว่าเราก็คุยกันสองคนแม่ลูกว่าจบ
อืม อืม เออไม่ต้องเอ๊ะ
ไม่ต้องเอ๊ะเราถือว่าเราได้กระเป๋ามาทุกทุกใบครบสองเราซื้อในราคาที่เราก็ตามราคาโอเคป่ะแล้วก็
อืม ได้ของมา ตามราคาแหละ อืมแล้วมาใส่กล่องมาสวยงาม
ใช่คือเพื่อนเราทุกคนด้วยความเป็นห่วงก็แบบถามมาว่ามึงอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม
มึงมือหนึ่งจริงนะมึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดกับเพื่อนเราว่ามึงจบช่างมันเถอะถ้าเขาคิดจะหลอกก็ให้เขาหลอกไปเรารู้สึกว่าเราสบายใจในเวนี้ว่าโอเคเราซื้อมาแล้วแล้วเราได้ของโอเคเราได้ของในสภาพที่โอเคแล้วก็เรารู้สึกว่าไม่ติดใจละกันเราว่าเราโอเคกับสิ่งที่เราได้มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วได้ของใหม่ อืม อืม แล้วแม่ก็เคยดูรีวิวกระเป๋าพี่โกแตงที่ของแท้และของปลอมพอเสร็จปุ๊บพอดูรีวิวเสร็จปุ๊บนะรีบวิ่งลงมาดูเลยของตัวเองอ๋อโล่งใช่อ๋อโล่งว่าที่ดูง่ายๆเลยถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะมีจุดตรงไหนที่ดูแล้วมันเป็นของปลอมเราก็รีบมาดูเลยอ๋อโล่ง
ว่าเอ๊ะใช่ไหม แล้วพอดีเรามีของที่เราซื้อที่ช็อปที่เราซื้อที่ช็อปเอามาเทียบซึ่งก็ถือว่าโอเคร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะก็คือไม่ได้มีอะไรที่น่าเอ๊ะ
ใช่เอามาเทียบเอามาเทียบเออ โอเคใช่ เพราะเขาบอกเลยเขาจะวงไว้เลยว่าถ้าเป็นของปลอมปุ๊บนะตรงไหนอะไรยังไงนะโอ้โหแม่รีบวิ่งมาดูเลยอ๋อพอมาดูปุ๊บโล่งใบที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยตรงกับใบของแท้นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ที่น่าแก่ไปได้แบบเป็นอาทิตย์น่ะ
ตรงไหน เออเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนเวลาซื้อกระเป๋าอะไรเงี้ยก็
ว่าแม่โอเองก็เคยโดนมานะว่าเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าหลายๆคนที่เคยโดนมาแบบว่าไม่ต้องแบบเป็นใครก็แบบโดนอะไรเงี้ยคืออันเนี้ย
อืม อืมโดนหมดอ่ะถ้า
ทุกคนโดนหมดไม่ว่าเนี่ยมันมีก็โดนเราก็โดนเพื่อนเราทุกคนก็โดนอะไรเงี้ยก็คือเวลาจะซื้ออะไรก็คือต้องระวังระวังดีๆ
อืม อืม ใช่ใช่
ก็คือดูให้มันดีๆ ดูเครดิตร้านดีๆ ถ้าสามารถดูของก่อนซื้อได้ก็ดีมากอะไรเงี้ยหลังจากนี้เรากับหมีก็เลยพูดกันว่าถ้าเราจะซื้อของแบรนด์เนมที่แพงก็จะซื้อร้านที่เราไว้ใจที่เราเคยซื้อแล้วก็
อืมอืม อืม คือต้องเช็คแล้วเช็คอีกอืม
เช็คอีกเออแล้วก็เคยมีประสบการณ์ซื้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เช็คเครดิตเขา
ใช่ใช่ เออใช่ใช่
ด้วยเออว่า
น้องทามซื้อสองใบนี้เครดิตเขาดีมากนะ
ใช่แต่คนซื้อของเยอะ
แล้วคือซื้อง่ายพอส่งเงินปุ๊บเนี่ยเขาส่งของเลยมีใบเนี้ยที่แบบโอ้โหเป็นอาทิตย์ที่
ส่งของมาเลย มันอาจจะแบบเป็นช่วงที่เขามีปัญหาพอดีก็
ที่เขากำลังมีปัญหาแล้วก็ไม่โดนเลยสรุปแล้วก็คือไม่ได้โดนเลยก็คือโอเค
แล้วก็ไม่โดนอีกเลยก็ขอ ใช่ก็ถือว่าก็คือเราเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราแค่นั้นแหละแต่ว่าแค่ว่า
ไม่ได้ทำอะไรเราใช่แค่ว่าทำให้เสียความรู้สึกนิดหน่อย
มาเล่า เออมาเล่าให้ฟังว่าก็ช็อกอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก็จะไม่ mention เขาว่าใคร
อืมคือเอาพูดง่ายๆว่าไม่เคยซื้อของแบรนด์เนมแล้วรู้สึก
มีปัญหาเยอะขนาดเนี้ย
เออไม่เคยเครียดอ่ะไม่เคยเครียด
คนถามมาว่าแบบเออเคยมีซื้อแบรนด์เนมหรือซื้อ Hermes แล้วรู้สึกแย่รู้สึก fail บ้างไหมอะไรมีประสบการณ์แย่ๆอยากมาเล่าไหมอะไรเงี้ยคือคน
อืม
ดี เอ็ม มาถามเยอะอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยมานั่งคุยกันกับทีมว่าแบบเราจะ
อืม อืม
mention เรื่องนี้ดีไหมอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนก็พูดว่าเออก็พูดคุยได้เพื่อที่ว่าเราจะได้มาเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่เวลาจะซื้อกระเป๋า
อืม อืม อืมใช่
หรือซื้อของแพงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแต่ว่าแค่ว่าเราเราตกลงกันแล้วว่าเราจะไม่พูดชื่อร้านไม่พูดชื่อเขาไม่พูดชื่อใครทั้งนั้นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วก็ไม่ blame ร้านเขาด้วยเพราะเราก็
อืม
willing ที่จะซื้อจากร้านเขาจริงๆ ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับประสบการณ์การซื้อแบรนด์เนมที่ทำให้ช็อกมาแล้ว
ค่ะ ช็อกแล้วนอนไม่หลับ
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ถ้าเรามีประสบการณ์อะไรเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ บาย
ไม่เอาแบบนี้แล้ว
ไม่เอาแบบนี้แล้วนะ ขอประสบการณ์ดีๆแล้วกัน
<laughs> ไม่เอาแล้วค่ะ <laughs> ใช่ใช่